กราบสวัสดีครับพี่น้องทาสปลากัดทุกท่าน ผมเต้ BettaHub นะครับ คลิปนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่อง การพัฒนาปลากัดแบบ Out cross breed หรือการผสมพันธุ์ ข้ามสายพันธุ์ ข้ามสายเลือดด้วยข้ามสายพันธุ์ด้วย Out breed นี่คือข้ามสายเลือดเนาะ Out cross นี่คือข้ามสายพันธุ์เลย การผสมพันธุ์แบบนี้คือเราต้องการหาอะไรใหม่ๆแต่เนี้ยไม่ใหม่หรอก ก็คือเป็น half ตัวผู้เป็น half นะฮะ ตัวผู้เป็น half ตัวผู้นี้ผมประมูลมานะ ประมูลมา คู่กับตัวเมียไหมแต่ตัวเมีย มองเท่งไปแล้ว ยังไม่ได้ คือรัดแล้วก็ตายคาที่รัดนั่นแหละฮะ ตัวผู้ก็เนี่ย เป็นหูด ก็คงจะอยู่ได้ไม่นาน ไม่ได้สังเกตไงตอนประมูลไม่ได้ดู แต่ว่าจะเอาเลือดมันไว้เพราะว่าเครื่องมันใหญ่ ก็คือจะเอาเลือด half เนี่ย ไปฝากมันไง นะฮะ ถามว่าอย่างเงี้ยลูกออกมาจะได้แบบไหน ก็จะได้หางสั้น หนึ่งละหางสั้นก็คือได้แบบแม่ สองหางยาวเป็น half สามได้เดลต้าเดลต้าคือจะเป็นกึ่ง half moon ก็คือกึ่งหางสั้นกึ่งหางยาวมันจะ กระดงคือมันประมาณว่าแบบจะยาวก็ไม่ยาวจะสั้นก็ไม่สั้นนะฮะเขาเรียกเดลต้า นะ แล้วอันนี้เป็นนีโม่เนาะนีโม่ candy เนาะ ตัวเมียนี้เป็น candy multicolor เหลืองเนาะ เกล็ดกับเกล็ดเข้ากัน ลูกออกมาเกล็ดแน่นอนไม่ต้องกลัวฮะชั้นแรกก็คือจะกลายเป็นเคลือบเกล็ดไปเลย อาจจะมีหลุดบ้างนิดๆหน่อยๆแต่รับประกันเลยว่าเปอร์เซ็นต์คอกแรก ไม่ได้ขายแน่นอนนะฮะแล้วก็ได้ทิ้งเยอะแต่ว่า เพื่อการพัฒนาครับนี่ เราต้องลงทุนเสียเวลา ถามว่า ทำไมไม่ซื้อเขาทำเลยพี่ ก็พอดี ไม่ใช่สายหลักก็คือเคยพัฒนา half มาอยู่ครั้งหนึ่งแล้ว หยุดทำไปให้น้องทำแล้วทีนี้ คือเป็นคนที่ทำอะไรชอบเอาให้สุดอ่ะ ก็เลยจะมาเริ่มพัฒนาใหม่ จะได้รู้เผื่อเพื่อนๆถามไงพี่ half นู่นนี่นั่นจะได้ตอบได้แต่ตอนเนี้ย ตอบได้แค่ชั้นแรกก็คือ การเข้ากันชั้นแรกเฉยๆตัวเมียนะเครื่องตึงเห็นไหม มันจะไปดึงให้ตัวผู้เครื่องตึงด้วย ตัวนี้บ่งบอกเลยว่า F ลึกมาก แต่เครื่องมันใหญ่ฮะ บิ๊กเบิ้มอลังการงานสร้าง ก็ เราต้องตั้งเป้าหมายก่อนนะฮะเนี่ยเป็นหูดด้วยให้ดู เห็นไหมเป็นหูด นอกน้ำเราตัดได้เนี่ยแต่ว่ายังไม่ทำเดี๋ยวให้มันรัดก่อนเดี๋ยวอาจจะรัดเสร็จได้ไข่แล้วค่อยเอาขึ้นมานอกน้ำตัดทำคลิปให้ดูว่าขูดหูดยังไง แต่เนี่ย เราต้องตั้งเป้าก่อนนะเราจะทำอะไรอ่ะคือเนี่ย ผมจะ อยากให้ผมอยากได้ candy เหลืองอ่ะ ที่เป็น half หลังจากนั้นผมไม่ได้จบที่ candy เหลืองนะหลังจากนั้น ผมจะก็เอา candy เหลืองที่เป็น half เนี่ยมาเข้ากับ เลือด โม่มุกทองผม นี่ ก็คือ ผมจะไล่ ให้เป็น half มุกทอง เหลือง multicolor อะไรประมาณนั้นนะ คงใช้เวลาน่าจะ3 รุ่นปะ เจอกันปีหน้าปะ นี่ฮะ ก็ ดีทำไม่ได้นะ บอกไว้ก่อน เนี่ยแต่ตัวเมียตะเกียบมันสวยมันยาว จริงตรงดิ่งเลยเห็นไหม ตัวเมียอาจจะหางไม่ใหญ่แต่ว่าตะเกียบมันสวย ทรงมันก็ดีทรงมันยาว สำหรับคลิปนี้ก็มาทำความรู้จักกัน Out cross breed แล้วเดี๋ยว อีก3 เดือนมาดู รับประกันเลยว่า เขียวสัก70ไป ไม่รอด ครับเรื่องจริง ข้ามสายเลือดไม่พอข้ามสายพันธุ์ด้วย นี่ถามว่าเทียบไหมไม่เทียบครับเนี่ยเดี๋ยวปล่อยลงรัดเลย เดี๋ยวปล่อยลงกลางคืนนี้เลยเนี่ย ตัวเมียมันไข่แน่นแล้ว เนี่ยตัวเมียมันไม่สู้แล้วเนี่ยมันน่าจะหนีมันยอม แต่ว่าเห็นไหมมันจะมีลายชะโดตรงคาดท้องคือ โดนชกสักทีสองทีก็ยอมละ ไป เดี๋ยวเราไปดูปล่อยในบ่อกัน เห็นไหมนี่เตรียมบ่อไว้ เตรียมไว้ได้บ่อเลย นี่บ่อน้ำเปล่าเลยเนี่ย เดี๋ยว ไปหยิบใบหูกวางก่อนกับเกลือก่อน โอ้โหมืดมากเลย มองเห็นกันไหมฮะ ดู นี่นะบ่อไปเตรียมไว้เลยแล้วก็นี่ใบหูกวางเห็นไหม เกลือไปก่อนใบหูกวางก็นี่ ขยำหน่อยนะบดๆหน่อยมันจะได้แบบไม่ไปบังไข่อะลำกอวอดใต้เนี่ยบด น้ำก็นี่ เกือบ4 นิ้ว 4 นิ้วมันนี่ฮะ ที่ต้องเตรียมแล้วก็ มีพืชน้ำก็ใส่ไปด้วยเดี๋ยวหาขโมยพืชน้ำบ่ออื่นก่อน อุ้ยไม่ได้ แป๊บหนึ่ง เจอแล้วขอนะ นี่พืชน้ำ สาหร่ายหางรอก นี่แบบบอกแล้วผมไม่เคยเทียบผมดูตัวเมียพร้อม ก็เอามาเลยฮะ กะที นี่เป็นเวลา4 ทุ่มนะ ฟุบ นี่นะฮะ เอา cross breed เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งว่าได้ไข่ไหม วันนี้วันจันทร์อะ วันจันทร์4 ทุ่มปล่อย บ่ะไล่แล้วเว้ย สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ที่สำคัญนะครับการพัฒนาปลากัด คือ คุณต้องตั้งเป้าหมายก่อนนะว่าคุณต้องการอะไร อยู่ๆคุณจับเข้ามั่วเข้าตัวแล้ว มัน ถ้ามันไม่มีเป้าหมายอ่ะมันไปไม่ถึงเข้าใจไหม เราต้องตั้งเป้าว่าเอ๊ะเฮียสองตัวนี้เฮ้ยขอโทษครับไอ้สองตัวนี้เข้ากันอนาคตเราจะทำอะไรวะ ผมอยากได้ candy เหลือง half นี่ ผมตั้งเป้าไว้เสร็จปุ๊บผมจะเอา candy เหลือง half เนี่ยมาเข้านีโม่มุกทองผม เพราะว่า มันมีเลือดนีโม่จากตัวพ่อไง ใช่ไหม เนี่ยคือเราต้องมี step ต่อไปในการทำตั้งเป้าไว้ไม่งั้นเราลูกปลาออกมาปุ๊บเราก็ไม่รู้อีกว่า เดี๋ยวก็ทักมาถามกันอีกว่าพี่ครับ ได้ลูกปลาแล้วไปทำไงต่อนั่นไงไม่มีเป้าหมายก็เป็นอย่างนี้นะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ วิธีเพาะปลากัดผมเพาะในที่กว้างนะฮะ เหตุผลที่เพาะในที่กว้างก็คือขี้เกียจเทครับ นี่เพาะที่แคบก็มีนี่ ที่แคบก็มี ได้ไข่ไหม ห้องนี้ไม่ได้ นี่ล่ะ บ้าไข่อันนี้ได้แล้ว เดี๋ยวค่อยมาเก็บตัวเมียดึกๆกว่านี้นะ โอ้นี่ก็ไข่เพียบเลย เดี๋ยวมาเก็บตัวเมีย โอ้นี่ก็ไข่ ไม่ยากไม่ยาก ครับ EP นี้ ก่อนจะไปสไลด์นิดนึง ที่แคบกับที่กว้าง ข้อดีข้อเสียต่างกันก็คือที่แคบอะตัวเมียมันจะช้ำ คือมันไม่มีที่หลบตัวผู้ แต่ว่ามันจะรัดได้เร็วขึ้นรัดไข่ได้เยอะขึ้น แล้วก็ มันดีคือมันเร็ว ที่กว้าง มันไม่ค่อยดีเพราะตัวผู้มันจะเหนื่อยมันจะไล่ตัวเมียนานอาจจะใช้เวลาเยอะกว่าที่แคบแต่ว่าตัวเมียมันไม่ช้ำ มันว่ายหลบได้มันว่ายไปอยู่หลังเนี้ย มันก็ปลอมตัวเป็นต้นไม้ตัวผู้ก็ไม่เห็นแล้ว ประมาณนี้นะฮะคือไม่ต่างกันที่แคบที่กว้างไม่ต่างกันสำหรับผม ผมเอาความสะดวกก็คือ ผมชอบที่กว้างก็คือเนี่ยเสร็จปุ๊บผมก็เติมน้ำไปเรื่อยๆให้มันเลี้ยงลูกไป แบบปล่อยมันเลี้ยงลูกไป ก็เติมน้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จะคิดว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เห็นไหมเนี่ย แล้วก็อย่าลืม subscribe นะครับ คลิปนี้ผมจะลงในช่องสำรองก่อนนะฮะ เพราะว่าช่องหลักโดนแบน ก็ตามไปดูที่ช่องสำรอง แต่ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่เว็บไซต์ เข้าไปดูที่เว็บไซต์ แล้วก็มาช่องหลัก เดี๋ยวจะอัปเดตในช่องหลักให้อีกทีหนึ่ง สำหรับ EP นี้ กราบขอบคุณและ สวัสดีครับ